รู้กาย รู้จิต เห็นธรรม ผู้ใดเห็นกาย เห็นจิต ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้า สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง รู้กาย รู้จิต เห็นธรรม ซึ่งเป็นหัวใจของการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ตอนที่หนึ่งรู้กาย เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวที่สุด การรู้กายคือการมีสติอยู่กับร่างกายของเรา ไม่ใช่แค่รู้ว่ามีแขนมีขา แต่รู้ว่าร่างกายกำลังทำอะไรอยู่ เช่น ขณะเดิน ก็รู้ว่ากำลังเดิน ความรู้สึกอยู่ที่เท้าสัมผัสพื้น ขณะนั่งก็รู้ว่ากำลังนั่ง ความรู้สึกอยู่ที่ก้น นั่งทับที่นั่ง ขณะหายใจก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก สังเกตร่างกายที่มีลมเข้าลมออก ลองนึกภาพว่าเรากำลังล้างจาน ถ้าเรารู้ตัวว่า มือกำลังจับจาน มือสัมผัสกับจาน สัมผัสกับน้ำ นั่นคือเรากำลังรู้กายอยู่ในขณะนั้น ประโยชน์คืออะไร เมื่อเรารู้กาย เราจะไม่หลงไปกับความคิดฟุ้งซ่าน ไม่เผลอไปกับอารมณ์ เพราะเรากำลังอยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนที่สอง รู้จิต คือรู้ทันว่าใจเรากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร เช่น ถ้าโกรธ รู้ว่าใจโกรธ ถ้าเศร้า รู้ว่าใจเศร้า ถ้าฟุ้งซ่าน รู้ว่าใจฟุ้งซ่าน ไม่ต้องไปห้าม ไม่ต้องไปผลักไส แค่รู้ทันอย่างที่มันเป็น พระพุทธเจ้าเรียกว่า รู้สักแต่ว่ารู้ ตัวอย่างในชีวิตจริง สมมุติคุณกำลังเลื่อนมือถืออยู่ แล้วเห็นโพสต์ที่ทำให้หงุดหงิด ถ้าคุณรู้ทันว่าใจหงุดหงิด แล้ววางมือถือลง นั่นคือคุณกำลังรู้จิต และกำลังฝึกสติ ตอนที่สามเห็นธรรม เมื่อเรารู้กาย รู้จิตบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป ความโกรธมาแล้วก็ไป ความสุขมาแล้วก็ไป นี่แหละคือธรรม ความจริงของชีวิตที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ที่เรียกว่ากฎไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา วิธีฝึกง่ายๆ หนึ่ง หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า สอง หายใจออก รู้ว่าหายใจออก ถ้าคิดอะไรขึ้นมา รู้ว่าคิด ถ้าอารมณ์เกิดขึ้น รู้ว่าใจรู้สึก ให้รู้เฉยๆ ไม่ต้องแสดงความคิดเห็น จบแล้วก็หันมารู้สึกตัวอยู่กับกายเป็นหลัก ทำแบบนี้วันละห้านาที สิบนาที หรือแม้แต่ขณะเดิน ขณะกินข้าว ก็ฝึกได้ สรุป ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ธรรมะคือความจริงที่อยู่ในตัวเรา อยู่ในกาย อยู่ในจิต อยู่ในทุกขณะของชีวิต ถ้าเรารู้กาย รู้จิต เราจะไม่หลงไปกับโลก ไม่หลงไปกับอารมณ์ และจะเริ่มเห็นธรรม เห็นความจริง เห็นความสงบที่แท้จริง สติคือประตูสู่ธรรมะ ใครมีสติ ผู้นั้นมีทางไปสู่ความพ้นทุกข์ ขอให้ทุกท่านมีสติ รู้กาย รู้จิต และเห็นธรรมในทุกวันครับ สาธุ